สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ต้องก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอจะมาบอกแคมเปญรถนำเข้าที่จัดหนัก ลดสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เป็นแคมเปญนะคะ โปรโมชั่นเพื่อให้ท่านนะคะ ได้ใช้รถอย่างคุ้มค่าไปเที่ยวปีใหม่กันเลยค่ะ แต่ต้องพูดก่อนนะคะว่าแคมเปญนี้เราจัดเพียงไม่กี่คันนะคะ หมดแล้วหมดเลยนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ แคมเปญจัดหนักจัดแรงโดย AEY Auto Import นะคะ แน่นอนที่สุดค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ รถที่เราจะจัดรายการ นั่นก็คือเจ้าปีศาจปลากระเบน Corvette Stingray ซี แปด รุ่น สาม แอล ที ใส่ชุดแต่ง แซด ห้าสิบเอ็ด คันนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งล้านบาทนะคะ และนี่เลยค่ะที่เราจะจัดหนักกันอีกนะคะ นั่นก็คือเจ้าราชันแห่งเทือกเขาแอล Benz G สี่ร้อย ดี โฟร์แมติก นะคะ จัดรายการ สาม คันนะคะ ส่วนรถนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเล่า detail กันให้ฟังกันนะคะว่า จัดรายการรุ่นไหนบ้าง อ่ะ แล้วนี่อีกคันหนึ่ง Mach E นั่นเองนะคะ Mustang Mach E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราจัดรายการส่วนรถรับไปเลยค่ะ ห้าแสน บาทนะคะ จัดรายการเพียง สอง คัน นั่นก็คือสีขาวและสีแดงนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ สนใจทักทายกันมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับเจ้า Corvette คันนี้ ช่างกล้องมือสมัครเล่นค่ะ วันนี้ช่างกล้องอีกคนหนึ่งรา <laughs> ไม่ ต้องออกตัวก่อน ไม่งั้น เจอแฟนคลับบอกว่า <laughs> ไฮไลท์ช่างกล้องออกหลายคนละ <laughs> นะคะนี่เลยค่ะเจ้า Corvette Stingray ซี แปด นะคะ รุ่น สาม แอล ที คันนี้นะคะ จากราคาอยู่ที่ สิบล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น บาท รับส่วนลดไปเลย หนึ่งล้านบาท เหลือนะคะ เพียง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ รับรถไปขับรับลมชมวิวเที่ยวปีใหม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็คือเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีนั่นเองนะคะ มีจัดรายการเพียง สอง คันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นสีแดงแบบนี้นะ เอาละค่ะ ลองชมดูนะคะ เป็นพวงมาลัยขวานะคะ หลังคาเป็นไฟเบอร์ นะคะอีกคันหนึ่งจะจอดอยู่ที่โคราชนะคะ เราจัดรายการสองคันนะคะทุกท่านนี่เลยค่ะภายในนะคะเราเคยมีรีวิวกันเอาไว้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาชมกันแบบคร่าวๆเนาะแต่ว่าให้เป็น detail ของเรื่องราคาและในเรื่องของออปชั่นนะคะก็คือเป็นสีแดงจัดรายการสองคันรับส่วนลดไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทนะคะทุกท่านค่ะและ ตามต่อค่ะ Benz G สี่ร้อย นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ ต้องพูดเลยนะคะว่าเราจัดรายการเนี่ยอยู่ที่สามคันสีขาวสองคันแต่ไม่ใช่คันนี้นะคันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นมันแน่นจริงๆนะคะคันนี้จัดรายการไม่ลงนะ รถที่เราจัดรายการก็ถือว่าเป็นออปชั่นที่ค่อนข้างดีนะเป็นรถที่ออปชั่นดีรถอยู่ท่าเรือแล้วนะคะสีขาวสองคันนะคะขาวเบาะแดงและสีดำนะคะเบาะดำอีกหนึ่งคันค่ะที่เราจัดรายการนะคะท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้จากราคานะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าราคาตั้งแต่ สิบสองล้านหกแสนเก้า นะคะ สิบสองล้านเจ็ดแสนเก้า ลดไปเลยนะคะประมาณ เจ็ดถึงแปดแสน ราคาที่จัดรายการสามคันนั่นคือราคา สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนั่นเองค่ะจัดรายการเพียงแค่สามคันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะก็เราให้ชมภายในกันไปบ้างเนาะอ่าพาชมข้างในนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคะแต่ถ้าคันนี้นะคะ ราคาคันนี้จะสูงที่สุดแล้วเพราะว่าออปชั่นคันนี้นี่ขั้นเทพเลยคันนี้จะมาด้วยเครื่องดีเซล สามพัน ซีซีนะคะสามร้อยสามสิบแรงม้าสำหรับคันนี้ใครสนใจทักกันเข้ามาแต่ว่าไม่ได้จัดรายการนะคะแต่ว่าเรื่องส่วนรถมาคุยกันได้สำหรับคันไหนที่เรายังไม่ได้จัดรายการช่วงก่อนปีใหม่ถ้าพร้อมจับจองและออกรถเลยทักกันเข้ามาสำหรับคันที่ไม่ได้จัดรายการก็ลองสอบถามกันมาได้นะคะถูกท่านและแน่นอนที่สุดค่ะเจ้า Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นรถ SUV และเป็น โฟร์ wheel นะคะเป็นรถที่ไม่กินน้ำมันนะคะเป็นรถ บอกเลยค่ะว่ามันเป็นเทรนด์แห่งโลกอนาคตที่ต่อไปในอนาคตบ้านเราก็จะใช้แต่รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้รถพลังงานไฟฟ้า และเป็น SUV และเป็น โฟร์ wheel และแรงนะคะ Mustang เนี่ยแหละค่ะนะคะเพราะว่าเขาเป็นม้าป่าหนุ่มขุมพลังนั่นเองค่ะรถราคา จัดหนักไปเลย ห้าแสน บาทนะคะ ต่อคันนะคะสำหรับคันนี้ปกติราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ลดไปเลย ห้าแสน เหลืออยู่เพียงสีขาวนะคะ เหลืออยู่เพียงแค่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และเราก็มีสีแดงด้วยนะ สนใจทักมาคันสีแดงเป็นตัวรุ่น First Edition จัดรายการเพียงแค่ สองคันเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นรถที่ วิ่ง เราเราใส่ตัวแบตเตอรี่ตัวใหญ่ลงไปนะคะ เป็นรุ่น Extended Range นะคะ ที่จะทำให้แรงม้าสูงขึ้น และวิ่งได้มากกว่ารุ่นปกติทั่วไป ตัวนี้แรงม้าได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า แรงม้านะคะ และวิ่งได้นะคะ ถ้าชาร์จไฟเต็มถังนะคะ จะวิ่งได้อยู่ที่ ห้า ห้าร้อยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนั่นเองค่ะนะคะ ถ้าชาร์จไฟเต็มถัง และถามว่ากินไฟยังไง ชาร์จไฟเต็มถังนะคะ จะกินถ้าชาร์จไฟบ้านจะกินไฟอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าคุณวิ่ง หนึ่ง กิโลกินไฟนะคะเอ่อกินขอโทษนะคะ คุณวิ่ง หนึ่ง กิโลนะคะ เสียค่าไฟเพียงแค่ สามสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ คุ้มค่าและเป็นรถที่ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ เอาละค่ะ รอชมกันข้างในเลยค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ ข้างๆนะคะจะเขียน Mark E Extended Range นะคะ เอาละค่ะ ชมด้านในเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ คุ้มค่านะคะ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับ Mustang Mach E จัดรายการเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนที่ยังไงอยากให้ช่างกล้องนะคะ แผ่นไปที่รอบคันของรถแต่ละคัน แล้วเดี๋ยวเอกจะพากไปด้วยเนาะเอาละค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ นี่เลยอ้าวเจ้าปีศาจปลากระเบนโคเวสค่ะ รอบคันหน่อยจ้า สนใจต้องการสเปคออปชั่นนะคะของรถแต่ละคันทักกันเข้ามานะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แอดไลน์ แอท เอ อี วาย Auto นะคะ โชว์รูมเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากม สิบสี่ ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ แล้วเรามีสาขาที่โคราชด้วย ที่โคราชนะคะ อยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะ เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนั่นเองค่ะ จัดหนักจัดเต็มเจ๊เอ๋สั่งลุยนะคะเพื่อให้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่จะเที่ยวปีใหม่ทักกันเข้ามาและข้อสำคัญรถเราเป็นรถใหม่นะคะรถใหม่จริงๆนะคะก็ ดาวต่ำ ผ่อนนานนะดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะเอาละค่ะเราไปชมกันเลยเอ๋บอกก่อนใครสนใจ รถที่เราจัดรายการ บอกไปแล้วนะว่าแต่ละรุ่นคืออะไรและแต่ละคันเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยจัดรายการกี่คันนะคะหมดแล้วหมดเลยท่านจะมาหาขอราคาแคมเปญไม่ได้นะคะเราจัดรายการจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาอยู่นะคะรีบเข้ามาจับจองหมดแล้วหมดเลยจริงๆค่ะเอาละค่ะทีนี้พาชมเลยละกันนะคะว่าตอนนี้ที่โชว์รูมเรามีรถอะไรนะคะที่ พร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะสำหรับรถเหล่านี้ ก็ต้องบอกก่อนเนาะบอกว่าอ่ะแล้วมีแคมเปญอะไรล่ะ ตอนนี้รถนำเข้า แคมเปญที่ดีที่สุดนั่นคือที่ไหนที่มีรถพร้อมรับได้ทันทีนั่นเองนะคะพอดี ตัวนี้นะคะตอนนี้บอกเลยว่ารถเนี่ย ขาดตลาดหนักและโรงงานที่ญี่ปุ่นนะคะถ้าจองตอนนี้ประมาณ สามถึงสี่ ปีท่านถึงจะได้รถนะคะแต่มาที่เรานะคะคันนี้เป็นรุ่น VX สามร้อย และเป็นรุ่นท็อปนั่นก็คือรุ่น Sahara นั่นเองนะคะ Sahara เราเคยมีรีวิวกันเอาไว้แล้วรอบหน้าเดี๋ยวจะพาชมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Sahara มีดีอะไรและรุ่นนี้มันมีแยกย่อยเป็นรุ่นอะไร ออปชั่นต่างอะไรกันเดี๋ยวจะมาพาชมนะคะและเราก็จะมีเจ้า Landcruiser ขนาดกลางนั่นก็คือ Prado เนาะจอดอยู่ริมนู้นนะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะและนี่ค่ะ Carrera โฟร์ เอช นะคะสีฟ้าพิเศษนะคะออปชั่นแน่นทะลุทะลักทะลวงคันนี้เป็นรถมือสองแต่สภาพสวยมากนะคะ วิ่งเพียงแค่ สามพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ Carrera โฟร์ เอช นะคะสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สิบห้าล้าน แปดแสนเก้าหมื่น นั่นเองนะคะเป็นรถใหม่ที่ยังไม่จดทะเบียนถ้าท่านซื้อไปท่านสามารถที่จะจดเป็นรถคันแรกได้นะรถยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะต้องบอกก่อนนะคะทุกท่านนะคะสนใจทักทายกันมาได้เลยค่ะเป็นรถที่เข้ามาดูแบบสามสองได้เป็นรถ เข้ามาถึงเมืองไทยคือวันที่สามสิบธันวาคมสองสิบนะคะและลูกค้าเนี่ยซื้อรถก็คือใช้รถตอนปีสองหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรถคันนี้มันก็คือรถปี สองหนึ่ง วิ่งเพียง สามพัน กว่ากิโล และรถยังไม่จดทะเบียนนั่นเองค่ะนะคะ จัดเป็นไฟแนนซ์เป็นรถใหม่ได้เลยนะคะ และ Mustang ค่ะ มีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะ และ Macan นะคะ พอดี ยังกำลังจัดรถอยู่ยังไม่ได้เอาเข้านะคะ Macan เราก็มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะ กับเจ้า Cayenne Junior สีส้มพิเศษนั่นเอง Mustang นะคะ สองจุดสาม Eco Boost มีรถพร้อมส่งมอบทันที เหลือเพียงแค่ สอง คันเท่านั้นนะ ตอนนี้บอกเลยนะคะว่ารถ Mustang ขาดตลาดกันหนักนะ บางที่คือตอนนี้มันเป็นเทศกาลขายรถ บางที่ก็เอาง่ายๆเลยนะ ว่าเปิดราคาต่ำ แต่ไม่มีรถให้หรอกค่ะ แล้วไม่มีรถไม่เท่าไหร่ถ้าคุณจองไปคุณต้องไปลุ้นด้วยนะคะ ว่าจะได้รถไหม เพราะสถานการณ์ตอนนี้ชิปอิเล็กทรอนิกส์ขาดตลาดกันหนักทั่วโลก และปีหน้าต้องบอกเลยนะคะ ปีหน้าจะหนักกว่านี้อีก ท่านไม่เชื่อคอยดูนะ แล้วปีหน้าพอรถมันยิ่งขาดหนักอีก พอรถที่ไหนมีราคาก็จะสูงขึ้นกว่าวันนี้ วันนี้แม่หมอเอ๋ทายไว้แล้วนะคะ แล้วรอชมกันไม่ซื้อวันนี้ แล้วท่านจะเสียใจ เอางี้ดีกว่านะคะ ตอนนี้รถเราที่เรามีพร้อมรับได้ทันที ก็ต้องยอมรับนะคะว่าราคามันสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะเราจ่ายพรีเมียมซื้อมานะทุกท่านต้องบอกก่อนเลยว่ารถที่เราได้มา เรายอมจ่ายพรีเมียมถึงได้มา ตอนนี้ ตอนนี้รถมันไม่มี บางที่ยอมจ่ายพรีเมียม ก็ยังไม่มีรถเลยค่ะทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าอนาคตพูดเลยค่ะว่าจะให้รถนำเข้ากลับมาขายเหมือนราคาเหมือนปีที่แล้ว ไม่มีทางรถนะคะดีไม่ดีพอปีหน้านะคะ หรือที่เศรษฐกิจหรือที่ภาวะกลับมาปกติชิปเพียงพอแล้ว ราคารถดีไม่ดีก็เท่าๆนี้แหละค่ะ เพราะอะไร เพราะหนึ่งนะคะในเรื่องของค่าเงินสองนะคะเรื่องภาษีนะคะ ภาษีรถนำเข้าก็พูดเลยค่ะว่า ตั้งแต่เอเป็นฝ่ายขายรถนำเข้ามา ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ ที่รถนำเข้าแล้วราคามันจะลดลงลดลงไม่มี มีแต่เพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านมีความพร้อม ใช้ซะ ไม่ต้องไปเท่โดยหวังน้ำบ่อหน้า น้ำบ่อหน้าไม่รู้ว่าจะได้รถไหม ขับขี่ตอนนี้ได้เท่ก่อนใครค่ะทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ และ Mustang ห้าจุดศูนย์ เราก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีคันเดียวสีเหลือง เมื่อคู่นี้บอก Mustang สองจุดสาม เหลือ สอง คันนะคะ คือสีแดงและสีส้มนะคะ อย่างละคันนะคะ และถ้าเป็นตัว ห้าจุดศูนย์ ก็เหลือเพียงแค่คันเดียวพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ เอาละค่ะ อยากแรงเชิญทางนี้ และรถใหม่ป้ายแดงค่ะ Carrera นะคะ Carrera S นะคะ สี Shark Blue น้ำอาฉลามฟ้านั่นเองค่ะ ชมเลย เป็นอันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงแล้วออปชั่นดีมากนะ สนใจทักมานะคะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งข้อมูลเพิ่มให้นะคะทุกท่านนะคะ จัดรายการอะไร ไม่ได้จัดรายการอะไร แต่ ก็บอกแล้วว่าแคมเปญรถนำเข้าตอนนี้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือแคมเปญที่ไหนที่มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนั่นเองค่ะนะคะ ส่วน Cayenne นะคะ Cayenne coupe เนี่ย เเราจะมีเข้ามาอีกประมาณคันสองคัน น่าจะเดือน ปลายเดือนหนึ่งถึงเดือนสองแล้วก็ ก็จะมีอีกทีนึงน่าจะประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ Cayenne ขาดหนักนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่แล้วที่ไหนที่เขามีรถและท่านต้องการรีบใช้รถ รีบจับจองค่ะนะคะ เอ๋ไม่ได้บอกว่าจะต้องซื้อที่เอ๋เพราะว่าตอนนี้ Cayenne coupe เอ๋ไม่มีแล้ว เอ๋จะมีอีกทีนึงคือรถอะลงเรือแล้วนะคะ ก็คาดว่าถึงปลายเดือนมกราถึงต้นกันยานะคะสีเคยอนนะคะ มีมาคันเดียวแล้วก็ อีกคันหนึ่งกำลังอยู่ในช่วงของเจรจาต่อรองราคาอยู่เพราะราคามันสูงนะ เอาละค่ะนี่ค่ะเจ้า Prado นะคะ Landcruiser Prado มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีคันเดียวหมดคันนี้รอกันอีกทีสองปีค่ะเอาละค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะสำหรับรถตู้นะคะAlphard นะคะเราก็มีพร้อมส่งมอบเป็นกองทัพเลยนะคะท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวเพื่อไปท่องเที่ยว ทักเราเข้ามาค่ะเรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะมีของจริงให้ชมนะแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าประเภทสับแต่รับจองมาแล้วก็ไปหาตัดถึงเวลาหาตัดไม่ได้แล้วก็คืนเงินจองลูกค้าและให้ลูกค้าไปเสี่ยงเอาเองเอพูดก่อนนะว่าทุกเทศกาลเลย ทุกเทศกาลของใกล้ปีใหม่ จะเจอการขายที่เป็นแบบนี้เยอะแล้วผลสุดท้ายลูกค้าก็มาหาเราแล้วก็เอาใบจองมาให้นะคะอ่าเหมือนกับว่าลูกค้าบอกว่าไปดูที่อื่นมาถูกกว่าแต่ว่าจองแล้วรอรถ แล้วก็รอจริงๆรอจนไม่ได้รถค่ะนะคะรอจนรุ้นนะคะก็ถ้าไม่อยากรุ้นไม่อยากรอไม่อยากเสียความรู้สึกมาที่เราค่ะ AEY Auto Import บอกแล้วค่ะวันนี้จัดรายการ จัดหนัก ลดสูงสุดหนึ่งล้านบาทค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมานะคะ เบอร์โทรให้ไว้แล้วนะคะ ทุกท่าน เอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขและได้รถใหม่ไปขับท่องเที่ยวปีใหม่ เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือคนที่ท่านรักนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนเพื่อนๆใครมาทักทายหน่อยสิคะไหนขอดูเพื่อนๆหน่อยใน TikTok ใครมาบ้าง คุณพอสวยมากครับ คุณนัทจองเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับรถตู้ คุณนัทคะ เดี๋ยวหลังจากโพสต์เสร็จแล้วมันจะหายแล้วคุณคุณนัทโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ค่ะ คุณแบ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนตอบใครไม่ครบอย่าว่ากันนะคะ ทรงผมเก๋มากคุณคุณอะไรอะคุณช้างเหรอ ช้างเน่า อ๋อคุณช้างนำขอโทษทีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไหนในเพจมีใครมาบ้าง พี่กิติชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนใครมาทักทายคุณอเนกสวัสดีค่ะ ตอนนี้บอกเลยนะ Facebook ปิดการมองเห็นเยอะมากนะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดต่อเข้าไปติดตามเอเพิ่มเติมนะคะ ในช่อง TikTok ช่อง ไอ จี ช่อง YouTube AEY Auto Import นะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะในนี้ดูแล้วเหนื่อยจริงค่ะ ในเฟซเหนื่อยมากๆแล้ว <laughs>